สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่ link ใน Canva นะครับสมมติว่าเราสร้างงานนำเสนอนะครับ งาน Presentation ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะใส่ link นะครับ เพื่อที่เราสามารถจะคลิกเข้าไปได้นะครับ หรือว่าให้ link ไปที่เว็บนะครับ หรือว่าส่วนอื่นๆนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการคลิกที่วัตถุนะครับ หรือว่าข้อความของเรานะครับให้ขึ้นสีน้ำเงินอย่างนี้นะฮะให้ขึ้นสีน้ำเงินอย่างนี้แล้วก็ให้ขึ้นกรอบสีน้ำเงินอย่างนี้แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ link นะครับ link นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ link ของเราไปนะครับ สมมุติผมต้องการที่จะให้มาให้ link ไปที่เว็บเว็บหนึ่งนะครับ ไปที่แบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดตรงนี้ผมก็จะมาเอา URL ด้านบนนะครับ ของหน้าเพจนั้นนะฮะแล้วก็ Copy มานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ paste เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกเสร็จสิ้นนะครับโหมดแสดงผลนะครับ ก็จะเป็น link นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ใส่ link เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตเวลาคลิกเนี่ยก็จะมี link ขึ้นมาด้านบนนะครับ ทีนี้เราลองเล่นเล่นดูนะครับ เราก็มานำเสนอนะครับปุ๊บแล้วก็ผมจะลองคลิกนะครับ ที่ข้อความนี้ดูนะครับพอคลิกปั๊บเขาก็จะ link มาที่แบบทดสอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเกมได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง link ได้หมดเลยนะครับ สมมติผมจะสร้าง link ที่วัตถุอันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็มาที่ link นะครับ แล้วก็วาง link ลงไปนะครับ เราอาจจะทำมาเป็น QR code มาแปะนะครับ ให้คนอื่นให้สามารถสแกนได้นะครับพอเราคลิกเข้าไปที่ QR code นั้นนะครับ ก็ link ไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ตัวอย่างเป็นต้นนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ